สวัสดีครับเพื่อนๆ จากที่ ได้รีวิว เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้รับความสนใจแล้วก็สอบถามมาค่อนข้างจะเยอะนะครับว่า มันทำงานยังไงนะครับ ด้วยความที่หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ประเภทนี้นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ลักษณะของเครื่องทำน้ำอุ่นประเภทนี้นะครับ มีใช้มาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ตามดอยนะครับ ทางภาคเหนือของเราหรือแม้แต่กระทั่ง เมื่อใครเคยไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับ ก็จะเจอเครื่องทำน้ำอุ่นประเภทนี้นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นประเภทนี้นะครับ เป็นการใช้ระบบแก๊สในการต้มน้ำนะครับ จะไม่ใช่การใช้ไฟฟ้านะครับ ดังนั้นการทำงานก็ลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับ กับระบบไฟฟ้าก็คือเมื่อเรา เปิดน้ำ ระบบก็จะทำงานนะครับ ไฟในตัวเครื่องก็จะต้มน้ำที่วิ่งผ่านในห้อง ในหม้อน้ำนะครับทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ ไปจ่ายในห้องน้ำที่เราใช้นะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ จัดส่งมาจากเชียงรายใช้เวลาในการจัดส่งเชียงรายถึงสุรินทร์นะครับ สี่ วันนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เครื่องนี้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทครับ รวมค่าส่งไปด้วยก็ตกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ ประมาณนี้ หน้าตาเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูชัดๆ ใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวเครื่องครับก็มีปุ่มให้เราปรับด้วยกัน สาม ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกซ้ายมือสุดด้านล่างนะครับ เป็นปุ่ม ปรับระดับเปลวไฟนะครับ เปลวไฟมีตั้งแต่ระดับเปลวไฟน้อยๆนะครับ จนไปถึงมากนะครับ ปุ่มด้านบนตรงกลางนะครับ เป็นการปรับระดับของ แผงของเปลวไฟนะครับ ในตัวเครื่องมันจะมี แผงไฟอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แถว นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น winter คือฤดูหนาวนะครับ แผงไฟตัวนี้จะติดไฟทั้ง สาม แถวเลยนะครับ เพราะมันจะต้องใช้ อุณหภูมิที่ค่อนข้างจะมากในการต้มน้ำเพื่อสู้กับระดับความหนาวเย็นของอากาศนะครับ ส่วน summer นะครับ ถ้าปรับมาทางขวามือนี่นะครับ เดี๋ยวผมหมุน ปั๊บนะนะครับ มาทางนี้ summer นี่คือกรณีที่เราอาบในช่วงของ ฤดู ทั่วๆไปนะครับ ทั่วๆไป ตรงนี้ แผงไฟที่มีสามแผงก็จะติดเพียงแค่แถวเดียวนะครับนะมีแถวเดียวปกติข้างในมันจะมีสามแถว ถ้าฤดูหนาวจะติดทั้งสามแถว แต่ถ้าหากว่า ฤดูร้อนหรือฤดูทั่วๆไปนะครับ จะเหลือแค่แถวเดียวก็ยังสร้างน้ำอุ่นได้นะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับ อันนี้คือปรับ ความแรงของน้ำนะครับ อันนี้ก็คือเปิดให้น้ำไหลเข้าเครื่องเต็มที่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ น้ำก็จะน้อยลงนะครับความแรงแรงดันของน้ำผมก็เปิดน้ำให้มันเต็มที่ไปเลย นะครับ เปิดน้ำนะ ต่อไปอันนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ ตัววัดอุณหภูมินะครับจะแจ้งสถานะอุณหภูมินะครับ เมื่อเราเปิดน้ำนะครับผมต่อระบบน้ำเข้ามาอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือสายแก๊ส <laughs> นี่มันใช้วิธีการหุงต้มด้วยแก๊สนะครับแก๊ส แอล พี จี บ้านเราปกตินะครับ ต่อสายแก๊สมา แก๊สเข้าตรงนี้นะครับสายนี้มีสายทะสายน้ำเข้ากับสายน้ำออกนะครับ สายน้ำเข้าน้ำออกมาแบบไหนผมก็ต่อต่อลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือน้ำเข้าวิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามา ก็เส้นนี้ก็จะเป็นน้ำเข้าไปก่อนนะครับเข้าไปที่ห้องหม้อต้มนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเส้นนี้นะครับเส้นนี้ก็จะวิ่งออกมาปื๊ดนี่คือน้ำน้ำอุ่นที่ได้นะครับน้ำอุ่นน้ำร้อนที่ได้นะ ซึ่งซึ่งตามจริงต้องต้องใส่บอลวาล์วตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ใส่ตัวหนึ่งกรณีที่ฤดูร้อนเราไม่ได้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเราสามารถที่จะถอด ถอดตัวนี้เอาไปเก็บไว้ในบ้านได้นะครับแล้วเราก็ปิดบอลวาล์วตัวนี้เอาไว้ปิดบอลวาล์วตัวนี้เอาไว้เปิดแค่บอลวาล์วนี้ก็จะเป็นน้ำวิ่งเข้าตรงเข้าถึงห้องน้ำนะครับ เครื่องนี้ผมต่อด้วยด้วยด้วยท่อระบบเดิมผม มันไปห้องน้ำสองห้องเลยนะครับไปห้องน้ำสองห้องดังนั้นเครื่องทำอุ่นตัวนี้ผมก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองห้องแต่ว่าต้องเลือก เวลาการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ไม่ใช้พร้อมกันไม่งั้นแรงดันน้ำจะไม่ได้นะครับ สำหรับ คนที่ถามว่าเอ๊ะแล้ว แรงดันน้ำมันจะเพียงพอไหมแรงดันน้ำจะน้ำไหลแรงไหมนะครับก็เนี่ยครับผมก็ใช้วิธีการแบบนี้เอา อันนี้ผมก็เปิด เปิดน้ำเข้าปกติเต็มที่เลยนะครับสายตัวนี้มันเล็กนะครับเป็นเป็นมาตรฐานทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับสายน้ำดีมันก็ค่อนข้างจะเล็กน้ำถ้าเปิดน้ำก็จะไหลไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้วิธีการเปิดตัวนี้ด้วยนิดหนึ่งนะครับผมเปิดตัวนี้เนี่ยผมก็เปิดประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับอ่าเพื่อที่ ให้น้ำเย็นปกติเนี่ยไหลเข้ามาด้วยนะครับแรงดันน้ำจะได้แรงขึ้นน้ำนี่ก็จะไหลมาฝั่งนี้แล้วก็จะไหลมาฝั่งนี้ด้วยแล้วสุดท้ายน้ำร้อนที่มาจากนี้ก็จะมาผสมกับน้ำเย็นบริเวณนี้นะครับน้ำเย็นไหลแค่พอประมาณเพื่อเอาแรงดันน้ำให้มันแรงขึ้นถ้าหากว่าเราจะอาศัยจากตรงนี้อย่างเดียวกลัวน้ำจะไม่ไม่แรงพอนะครับผมก็จะเปิดตรงนี้นิดนึงรีไว้นิดนึงมันก็จะผสมตรงนี้นะครับน้ำที่ได้ก็คือน้ำร้อนมาจากตรงนี้มาผสมน้ำเย็นนะครับ พอเราไปใช้ปลายสายมันก็จะอุ่นนะครับเป็นน้ำอุ่นพอดี นะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงเครื่องต่อแล้วเครื่องทำงานยังไงนะครับ <coughs> เครื่องจะทำงานนะครับเป็นการทำงานอัตโนมัติเหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับก็คือว่า พอเราเปิดน้ำปุ๊บเครื่องจะติดนะครับตอนนี้มันดับอยู่สังเกตว่าไฟนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับช่องนี้เป็นช่องมองเปลวไฟนะครับช่องมองเปลวไฟมันทำงานยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมผมจะลองเปิดก๊อกตัวนี้ดูนะครับตอนนี้ผมเปิดก๊อกข้างในไว้อยู่นะครับแต่ว่าผมปิดวาล์วน้ำเมื่อไม่มีแรงดันน้ำเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับไม่มีแรงดันเครื่องจะไม่ทำงานทีนี้ถ้าผมเปิดก๊อกสมมติผมใช้ห้องน้ำข้างในเปิด ปุ๊บ เนี่ยครับ มีแรงดันน้ำเข้าไปในตัวเครื่อง สังเกตว่าเสียงแป๊ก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 นั่นคือเสียง spark คือการจุดแก๊สนั่นเองนะครับ จุดแก๊สอุณหภูมิตรงนี้จะเริ่ม ถ้าน้ำเริ่มร้อนอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ผมกลับมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นฤดูหนาว ให้แผงไฟนั้นติดนะครับ แผงไฟนั้นติดจำนวนสามแถวด้วยกัน ตรงนี้มองเห็นนะครับนะเปลวไฟสีฟ้าครับ เป็นช่องมองว่าไฟติดหรือเปล่านะครับ เปลวไฟสีฟ้า นะครับ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นเร็วนะครับ ค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับ อ่าสามสิบห้าแล้วนะครับ นะครับสามสิบห้านี่ก็คือปรับความแรงของเปลวไฟนะครับ ความความแรงของเปลวไฟเราสามารถปรับได้นะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่อธิบายไปสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ อ่ะเห็นไหมครับ เห็นนะครับ เปลวไฟครับ มันมีเปลวไฟ จุดติด อยู่ข้างในนั้นนะครับนะเปลวไฟสามแถวด้วยกัน อันนี้ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ฤดูร้อนฤดูหนาว ถ้าฤดูหนาวก็เปลวไฟก็จะติดสามแถวนะครับ ฤดูร้อนเราก็เปลวไฟจะเหลือแถวเดียว เห็นไหมครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณยี่สิบวินาที อุณหภูมิสี่สิบองศา นะครับ อุณหภูมิสี่สิบองศาในตรงนี้นะครับ พอเรามาเปิดกับ น้ำเย็นนะครับ มันไปผสมกับน้ำเย็นนิดนึงที่ผมอธิบายไป มันก็จะเกิดความอุ่นพอดีนะครับ มันก็จะเกิดความอุ่นพอดี เนี่ยอุณหภูมิถ้าเราเนี่ยเราก็เร่งขึ้นได้นะครับ นะครับ อุณหภูมิก็จะ สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าเรา สามารถที่จะปรับแรงดันระดับน้ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่ อ่านะพอถ้าผมดับไฟปุ๊บมันก็ ปิดนะครับ นะถ้าเออขออภัยครับ ถ้าผมปิดน้ำปั๊บระบบก็จะปิดนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ข้อควรระวังในการใช้เครื่องประเภทแบบนี้ควรจะเป็นยังไงครับ นี่ข้อสำคัญเลยนะครับ อุปกรณ์เครื่องทำน้ำอุ่นประเภทนี้นะครับ ควรที่จะต้องติดตั้งไว้นอกอาคารหรือนอกห้องน้ำนะครับ กรณีที่สามารถสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าหากว่า ห้องน้ำนั้นนะครับ ไม่มีพื้นที่ที่ติดภายนอกได้ อาจจะจำเป็นจะต้องติดภายในห้องน้ำ คุณควรจะต้อง ติดตั้งพัดลมดูดอากาศ หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ห้องน้ำระบายอากาศออกให้ได้มากที่สุด เนื่องจากว่าระบบนี้เป็นแก๊ส อันตรายในเรื่องของ แก๊สรั่วหรือควันจากแก๊สหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มันเกิดขึ้น นะดังนั้นมันมีเปลวไฟมันมีควันนะครับ มันมีสายแก๊สมันอาจจะอนาคตข้างหน้า ใช้ไปนานๆ อาจจะมีแก๊สซึมแก๊สอะไรเงี้ยสมมุติกรณีเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ วิธีการใช้ให้ปลอดภัยที่สุดก็คือ ติดตั้งไว้นอก นี่ภายนอกเลย ผมไว้ข้างนอกเลยครับ ผมไว้นอกหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ แล้วก็ต่อเข้ากับระบบท่อไปปกติเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามที่มีความสนใจ ในเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้แก๊สนะครับ ก็ เท่าที่ ทดลองใช้นะครับ ร้อนเร็ว ค่อนข้างจะร้อนได้เร็วสะใจเลยครับ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก ปลอดภัยในเรื่องของไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องกลัวไฟดูด สามารถใช้ได้นานนะครับ อันนี้ผมใช้แก๊สถังใหญ่นี่ก็คงใช้ได้เป็นปีครับ เพราะว่ามันหนาวแค่สองอาทิตย์ <laughs> นะครับ หนาวไม่นาน หนาวไม่ถึงเดือนนะครับ ก็คงไม่ได้ใช้เต็มที่สักเท่าไหร่ครับ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามครับ